เส้นทางสายนี้ มุ่งนำชี้สู่นิพพาน พ่อช่วยประสานวิญญาณของลูกทุกคน แม้ว่าแสนจะเหนื่อย จะเมื่อยล้าไม่บ่น พวกเราจะทน จะเดินก้าวตามพ่อไป เปรียบคุณพ่อนั้น ยิ่งกว่ามหานาที
ในวันพฤหัสที่ 2 มิถุนายน 2565 ทีมงานชมรเชียงใหม่ ร่วมกับชาวชุมชนลานนาอโศก นักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรม ศิษย์เก่าสัมมาสิกขา และกลุ่มพืชไร่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมใจกันทำดีเพื่อพ่อ จัดงานโพธิบูชากตัญญู พ่อครูสมณโพธิรักษ์ 88 ปี ที่ชมรเชียงใหม่
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่ที่ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย สาขาเจียงใหม่เจ้า วันนี้นะคะในปางฝันก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศการจัดงาน ตลาดอริยะค่ะ ที่ชมรเชียงใหม่นะคะ เพื่อถวายให้กับพ่อครูนะคะ เป็นโพธิบูชากตัญญูพ่อครู 88 ปีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศนะคะ การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดร้านค่ะ
ยอมพลีชีพตน จนเกิดมรรคผล ทำตนให้ถึงนิพพาน
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบรรยากาศการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดร้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนกน้ำผักปั่นนะคะ น้ำผลไม้ปั่น ก่อนที่เราจะเปิดร้านนะคะ ทีมงานของเราค่ะ ก็จะพามาดูเบื้องหลังนะคะของการเตรียมวัตถุดิบของการทำน้ำผักปั่นเพื่อที่จะนำไปขายในราคาต่ำกว่าทุนค่ะ วันนี้เรามีจิตอาสา มีอาสาสมัครมาเพิ่มนะคะ จากวันปกติ มาร่วมกันนะคะ เป็นโพธิบูชาให้กับหลวงปู่สมณะโพธิรักษ์ค่ะ
กราบสุบูชา ศรัทธานึกถึงวิญญาณ อาราธนาพ่อท่าน อยู่เพื่อลูกๆทุกคน ลูกจะ
วันนี้ ความตั้งใจอันดับแรกก็คือบูชาพ่อนะครับอันนี้เป็นวันโพธิบูชานะครับ แล้วก็ตามที่ชมรท่านจัด เรื่องของการขายต่ำกว่าทุน อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ มันดูแล้วมันมีไม่ค่อยมีที่ไหนทำนะครับต่ำกว่าทุนให้ประโยชน์กับ พี่น้องนะครับ กับผู้ที่จะมาร่วมกุศลด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับแล้ววันนี้ในเรื่องของการ มาปั่นน้ำผักอันนี้ก็ด้วยความตั้งใจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแล้วโดยส่วนตัวของคุณลุงนะคะ ปีนี้ครบ 88 ปีของพ่อครูสมณโพธิรักษ์คุณลุงมีความตั้งใจจะปฏิบัติบูชาพ่ออย่างไรบ้างคะ
ก็ตามที่พ่อสอนนะครับเนาะ อย่างแรกก็คือศีล สำคัญที่สุดนะครับก็ปฏิบัติตามที่พ่อบอกนะครับ ศีลเป็น แม่ของคุณงามความดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะปฏิบัติตามที่พ่อสอนนะครับ
แม้ว่าแสนจะเหนื่อย จะเมื่อยล้าไม่บ่น พวกเราจะทน จะเดินก้าวตามพ่อไป เปรียบคุณพ่อนั้น ยิ่งกว่ามหานาที
แจกของดีมีประโยชน์
มีแสงธรรมอำไพ หากไม่พบพ่อท่าน จิตลูกนั้นคงมาลาย
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะวันนี้ก็โอกาสดีค่ะ พุทธิบูชากตัญญูพ่อครู 88 ปีค่ะเราก็มีของแจกเพิ่มขึ้นจากชมรเชียงใหม่ค่ะก็มีนี่ค่ะข้าวอบถั่วลูกไก่มันม่วงค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเมนูเส้นค่ะเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็ข้าวผัด ราดกะเพราค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีความตั้งใจในการแจกเพิ่มขึ้นจากวันปกติมากน้อยแค่ไหนคะ
ปกติถ้ามีงานเราก็แจกขึ้นได้เลย 3-4 เท่านะคะถ้าคนมาอีกเราก็จะเพิ่มให้อีกค่ะ
โอ้เห็นวันนี้มีทีมงานมาคึกคักเลยค่ะมาจากที่ไหนกันบ้างคะเนี่ย
ป้าประภัยคะหันมาทางนี้ค่ะมาจากไหนกันคะ
เจริญธรรมค่ะ จากลานนาอโศกค่ะมาจากวัดเลยค่ะ
โอ้สุดยอด
ต้องมาช่วยงานค่ะ มาบำเพ็ญบุญของเราค่ะ
<laughs> ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมบุญกัน นี่ค่ะแม่ครัวของเรา
ให้ วันนี้มีผัดหมี่นะคะ
โอ้แม่ครัวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ผัดหมี่ค่ะ ชื่ออายุภาค่ะ
อ๋อวันนี้มาในเมนูอะไรคะวันนี้
วันนี้เตรียมผัดหมี่ค่ะ
อ๋อวันนี้เตรียมผัดหมี่นะคะ
กระดาษห่อหมดแล้ว
มีเยอะเลยแม่
กี่กระทะคะวันนี้
ตรงหลังแม่นี่แหละ
อ๋อ สี่กระทะค่ะวันนี้
<laughs> เตรียมไว้สี่
เตรียมสี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กราบพ่อแทบเท้าที่ท่านช่วยเราทุกคน ลูกจะอดทน ฝึกฝนเมื่อพ่อชี้นำให้สมกับที่พ่อเหนื่อยสมกับที่พ่อให้ทำ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แผนกดินอุ้มดาวนะคะ ซึ่งการขายสินค้าในราคาต่ำกว่าทุนได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบรรยากาศการขายเสื้อผ้าตัวละ 1 บาทนะคะท่านผู้ชม ดูลูกค้าคึกคักทีเดียวค่ะวันนี้ค่ะ บาทเดียวค่ะบาทเดียว
ฮัลโหลฮัลโหล เจริญธรรมสำนึกดีท่านสมาชิกทุกท่านนะเจ้า วันนี้เป็นวันดีนะเจ้า ที่เราได้มาพบปะกันในช่วงบรรยากาศของงานตลาดอริยะนะเจ้าซึ่งเป็นตลาดทุนนิยมนะเจ้าขายต่ำกว่าทุนนะเจ้า ไปทางละนี่เลย ว่าดีหรือว่าดี ออกมานะเจ้าเอาไว้ตรงนั้นเดี๋ยวแม่จะไปเก็บคนเดียว เจ้าเอามาแต่ผ้าก็พอนะเจ้าเรามีตะกร้าถ้าตะกร้าบ่พอบอกนะเจ้าเดี๋ยวจัดให้แหมสังเกตตรงที่ป้ายนะเจ้า ส่วนเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะเจ้าแล้วก็
รู้สึกอันดับแรกนะคะ รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ
มาแล้ว
ลูกค้าทุกท่านนะคะ
เอาไปไหนแล้วเนี่ย
เยอะนะคะวันนี้แล้วก็ญาติธรรมเราเองค่ะ ก็มาร่วมเป็นจิตอาสานะคะ กันหลายท่านเลยค่ะ รู้สึกว่าอบอุ่นมากค่ะชมรอากาศก็ร้อน
เจ้า
แล้วก็ยังมี <laughs> ผู้คนมาทำให้พวกเราอบอุ่นมากขึ้นค่ะ
ศิษย์เก่าอะค่ะมากันกี่คน
อ๋อศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่ามา
ค่ะ รับได้นะคะ
ที่ลานานะคะมา5 คนค่ะ
โอเคค่ะ
ห้าคนมีสมทบให้สองเนาะ
ค่ะแล้วก็สมทบที่เขา
ข้าวสารได้หรือยังข้าวสารก็แจกนะจ๊ะคนละ 1 กิโลค่ะ
อยู่ข้างนอกนะคะทำงานข้างนอกค่ะ ก็มาร่วมบรรยากาศด้วยนะคะ อีก2ท่านค่ะ
ค่ะนี่เขาเรียกว่าแม่ชีมานะคะพาน้องๆมาด้วยนะคะ
อิ่มเอมใจมากค่ะที่ได้ ทำตลาดอริยะในวันนี้ลูกค้าให้การตอบรับดีมาก
อ๋อเรื่อง รถอะไรบ้างคะ
อ๋อจะเป็นเสื้อผ้านี่เป็นพระเอกเลยเนาะ1 บาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สินค้าทั่วไปก็จะมีโซน1 บาทแล้วก็จะมีป้ายคำว่า1 บาทเป็นสัญลักษณ์
อืม
ถ้าเขาคุณไปเลือกตัวนั้นคุณจะได้สินค้าราคา1 บาทส่วน ราคาที่ 50% มันก็จะไม่มีป้าย1 บาท เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทราบ
อ่า
ว่าคุณต้องสังเกตนะว่าไหนที่มันมีป้าย1 บาท คุณก็สามารถไปเลือกโอ้ลูกค้านี่ชอบมากเลยสินค้า1 บาท
อ่าฮะ
หม้อไหปลาไหลป้า
อ่า
จัดเต็มค่ะหอบกันมาพะรุงพะรังเสียดายนะบรรยากาศแบบนั้น
อ๋อ
ช่วงที่เขามาจ่ายเงินน่ะ
แล้วเราไม่ได้ขาย
<laughs> มันม่วนขนาดบ่ได้ถ่ายไว้อะเจ้าโหหม้อแกนใหญ่ๆนะเจ้าบ่มีฝาเจ้ากระติกแกนใหญ่ๆ
โอ้ยจ้ะจ้ะ อ่า
ทุกคนมีความสุขในการช็อปวันนี้มากเลย
อ๋อค่ะค่ะ
นี่เป็นความภูมิใจเนาะ
ค่ะค่ะ
ความดีความชอบยกให้พ่อท่านพ่อครูสมณโพธิรักษ์ผู้ริเริ่มแนวทางการตั้งตลาดอริยะคือ
ได้ แบ่งปัน
อันอย่างว่าเพิ่นว่าแบ่งปันเนาะแบ่งปันกันใช่นั่นแหละ
การแบ่งปันค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจของเราชาวชมร
ค่ะ
ที่ได้จัดงานวันนี้เพื่อพ่อครู
ค่ะขอบคุณที่ร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้นะคะ
ขอบคุณเจ้า
บาทเดียวค่ะ บาทเดียว เสื้อผ้าตัวละ1 บาทจ้า
ได้กี่ชิ้นนะคะได้ของไปบ้างไหมคะ ได้ชิ้นเดียวรู้เปล่าว่าชิ้นละบาทน่ะ
อ๋อเหรอ
ตลาดอริยะน่ะ ขาดทุนคือกำไรของเรานะคะวันนี้ตลาดอริยะมาอย่าไปเลือกมากนะคะวันนี้ชิ้นละบาทนะคะแต่ว่า ถ้าจำเป็นจะเอาอันไหนก็ได้เลยนะคะ
แผนกสินค้ามือสอง จำหน่ายเสื้อผ้าตัวละ 1 บาท สินค้าอื่นๆ ลด 50% แจกฟรี ข้าวอบมังสวิรัติหลากสีหลากรส ผัดหมี่ ซึ่งแจกเพิ่มขึ้นจากวันปกติ 7 เท่า เป็นแจก 700 ห่อ นอกจากนี้ยังมีแจกฟรีข้าวสารไร้สารพิษ สายพันธุ์กข43 น้ำตาลน้อย จากทีมพืชไร่จำนวน 120 กิโลกรัม และแจกน้ำหมักจุลินทรีย์ดับกลิ่นจากร้านรวมไทย แผนกสินค้าอุปโภคบริโภค แผนกเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษ แผนกน้ำผักปั่น จำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุน
ของแห้ง
ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็รู้สึกคึกคักตั้งแต่เช้าเลยค่ะขณะนี้ก็ยังคึกคักอยู่นะคะพนักงานยังไม่ได้นั่งเลยนะคะเพราะรู้สึกว่าท่านสมาชิกมาใช้บริการตามคำเรียกร้องดีค่ะ
เยอะไหมคะตั้งแต่เช้า
เยอะเยอะอยู่ค่ะ เยอะลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากค่ะ
ไม่กี่ขวด
ทั้งหมด 35 รายการนะคะ ลดไป 35 บาท 50 ตังค์นะคะ 35 บาท 50 ตังค์ เหลือ 2,137
ไม่ใช่อะครับเป็นโอวีโอ ต้องถ่ายรูปป้ายวิธีเก็บ
ยะเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ <chuckles> ปกติมาประจำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าวันนี้รู้สึกครึกครื้นเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้ไหมว่ามันเป็นเขาจัดงานวันนี้
รู้ค่ะเพราะว่า
รู้ล่วงหน้าไหมคะ
เมื่อวันก่อนเพิ่งมาเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเพิ่งเอาของมาใส่ตู้แบ่งปันนะคะก็เลยเห็นว่ามีงานอันเนี้ยค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
มีพี่เขาบอก
ค่ะค่ะแล้วตั้งใจมาไหมคะวันนี้
ตั้งใจมาค่ะ เพราะเผื่อได้ของถูกลงค่ะแล้วก็ดีด้วยค่ะค่ะ
<laughs> อ่าได้ ค่ะอืม
ปกติก็มาซื้อบ่อยช่วงโควิดที่ไม่เปิดก็ซื้อประจำค่ะ
อื
อืมแต่ผ่านจากหน้าร้านเอานะคะอืมค่ะ
มค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ฝันกล้าข้ามฝันอันยิ่งใหญ่ จากหนึ่งจึงเป็นเรา รวมเราเข้าเป็นหนึ่งได้ จาก100,000เป็นหมื่นแสนส่องประกาย จากวันวานบินข้ามกาลเวลา เหนื่อยหนัก
กินกันด้านนี้นะคะ
แบ่งได้เลยนะคะสองช่อง
ได้หมดเลยแบ่งได้หมดเลยทุกท่านทั่วถึงกันนะคะ วันนี้แจกข้าวสารไร้สารพิษกข43นะคะ กินไปสุขภาพดีน้ำตาลน้อยค่ะดีนะคะ แจกฟรีกับทุกท่านแล้วนะคะข้าวสารไร้สารพิษเชิญเลยค่ะ
ไม่เคยท้อใจ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พุทธพิมพ์ไพชวนนทกิจนะคะอาสาสมัคร0 บาทที่ชมรเชียงใหม่แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ทางอาสาสมัคร0 บาทของเรานะคะ ร่วมกันทำค่ะอ๋อวันนี้มีเจ้าภาพหลายเจ้าภาพค่ะลืมไปนะคะ มีทั้งกลุ่มนสปท นะคะค่ะแล้วก็กลุ่มญาติธรรมค่ะค่ะ หลายๆคนมารวมกัน
ไร่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ เรามาร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะ เฉลิมฉลองค่ะ รับฟรีเลยค่ะเชิญเลยค่ะ วันนี้มีผัดหมี่โอ้นี่อะไรเนี่ยข้าวผัดกะเพราค่ะ แล้วก็ผัดถั่วค่ะเชิญเลยนะคะ รับฟรีเลยค่ะข้าวผัดหมี่มาแล้วค่ะ ผัดหมี่มาแล้วเชิญเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะค่ะได้ค่ะ อ้าวเต็มออกเต็มออกนะคะ หมดกันหลายกระจาดแล้วค่ะตั้งแต่เช้าเชิญเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เชิญเลยนะคะ เราจัดเพื่อเป็นปิตุบูชานะคะโพธิบูชาแด่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะที่ครบรอบ 88 ปีของพ่อครูนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแนวความคิดของชมรมมังสวิรัติแห่งนี้นะคะเราจัด0 บาท มาได้ขนาดนี้นะคะเพราะว่าแนวความคิดของพ่อครูค่ะน้องๆก็เลยวันนี้มาร่วมกันแสดงความกตัญญูนะคะกับจัดเฉลิมฉลองแล้วก็มาเสียสละด้วยกัน
ปุ๋ยนะคะสินค้าการเกษตรเราก็ขายต่ำกว่าทุนนะคะแต่ต้องขอความร่วมมือค่ะจากลูกค้าค่ะช่วยบริการตนเองด้วยการยกเองนะคะวันนี้ค่ะวันนี้เราขายปุ๋ยต่ำกว่าทุนค่ะ ค่ะแต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องยกเองนะคะขอบคุณค่ะ ยกเลยวัยรุ่น แม่เอารถเข็นเหรอ ช่วยคุณแม่ปลูกผักหรือเปล่า
กำลังจะช่วยกันดูปลูกผัก พอไหมค่ะ
แม่ต้องถือ
เอามานี่เลยเนี่ยของห้องนี้ที่ไว้ เอาตรงนี้เลยก็ได้
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
เอาไปทีละอย่างนะแม่มันหนัก
ใช่ใช่มันหนักมากเลยแม่
ก็รู้สึกว่าก็ดีนะครับเพราะว่าผมก็ซื้อไปหลายอย่างเลยทั้งกระติกทั้งถาดน้ำอะไรพวกนี้แล้วก็ของก็ราคาลดครึ่งราคาเลย ต่ำกว่าทุนเยอะเลยอ่ะอาหารก็อร่อย
ค่ะตัวไหนคะรสชาติดีค่ะ
ทั้งผัดหมี่แล้วก็ผัดกะเพราผมก็เห็นว่าเขาท่าเลยแล้วก็มีเขาใส่ถั่วงอกไอ้นี่ด้วยไง ไร้สาร มันก็เลยอร่อยนะ อร่อยมาก
ก็รู้สึกมีความยินดีค่ะแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะเพราะว่า ถือว่าเราได้ร่วมงาน เป็นโพธิบูชาแด่พ่อครูนะคะก็ได้มาแจกของพวกค่ะก็มีความแบบ ได้รับของที่ว่าถูกแล้วก็มีคุณค่านะคะดิฉันก็ได้มาร่วมงานรู้สึกว่ายินดีและประทับใจที่ว่าเป็นผู้ให้ด้วยความเต็มใจยินดีค่ะแล้วตัวเองก็รู้สึกว่า วันนี้รู้สึกมีพลังมากๆเลยค่ะที่ได้มาตอบแทนคุณของพ่อครูเนี่ย ถือว่าเป็นการแบ่งปันที่แบบ ให้โดยไม่หวังผลตามที่พ่อครูได้ปรารภไว้นะคะ แค่นี้ค่ะ
วันนี้แม่มาช่วยงานที่ชมร วันโพธิบูชา ที่เราทำก่อน1 วันนะจ๊ะ อบอุ่นดีใจที่เป็นคนได้ฮื้อเปิ้นนะเจ้า การแบ่งปันทำให้หมู่เฮาได้รับจิตวิญญาณที่ดีตามที่พ่อครูสอนเฮาไว้ ว่ามิตรดีสหายดี สาธารณโภคี ฮือจูหูจักให้ฮือหูจักแบ่งปัน เจ้าวันนี้เฮาได้มาทำหน้าที่ของลูกที่ดี เพื่อเป็นโพธิบูชา บูชาพ่อครูของเฮาเจ้า ขอบคุณเจ้า เจ้าแบ่งกันไปนะเจ้ามันหอมมาตันเจ้า มีแถมนักเจ้า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวใส่
เจ้า เจ้า
อ๋อที่ตัง
เจ้า เจ้าที่อันหนองจอมแม่โจ้เจ้าเจ้า อันนี้คือมังสวิรัติร้านอาหารมังสวิรัติของเรานะเจ้า ผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่ค่ะ
บรรยากาศอบอุ่น เต็มไปด้วยการให้และการแบ่งปันของพ่อให้แม่ให้ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน เตรียมงานด้วยความเบิกบานแจ่มใส กันตั้งแต่เช้ายันเที่ยง เต็มออกเต็มออก ลูกหลานชาวบวรลานนาอโศก ขอน้อมกตัญญูบูชาพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ด้วยการปฏิบัติบูชา พัฒนาตน ฝึกฝนลดละกิเลสต่อไป
อบอุ่นจริงน้องชมรเชียงใหม่ เรามีน้ำใจ ส่งยิ้มให้กัน งานเล็กงานใหญ่ เราช่วยกันทำงานบุญทั้งนั้น ด้วยแรงศรัทธา ขอบคุณมากค่ะ